เอาล่ะครับและในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการออกกำลังกายในระยะเวลา1สัปดาห์นะครับก็หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปออกกำลังกายมาแบบจริงๆจังๆมาเป็นปีแล้วนะครับผมและในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปจุดเริ่มต้นที่ผมจะเริ่มออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโดยที่ผมจะบอกทุกอย่างกิจวัตรประจำวันการกินหรือว่าอะไรต่างๆเป็นรายสัปดาห์เลยนะผมเราก็จะมาทำคลิปแบบอัปเดตเป็นรายสัปดาห์เลยเนาะและในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปประมาณ1สัปดาห์นะครับที่ผมถ่ายมาให้ดูเนาะและหลังจากออกกำลังกายเสร็จก็จะมาลองทำการเปรียบเทียบดูกับเมื่อ2ปีที่แล้วที่ผมเริ่มทำคลิปออกกำลังกายนะมาดูกันว่าจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหนเนาะอันนี้ก็จะเป็นร่างกายของผมสำหรับการเริ่มออกกำลังกายวันแรกของการกลับมาออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและวันแรกผมก็จะเล่นส่วนอกนะโดยที่ผมจะยังแบบออกไม่หนักมากนะผมแค่วอร์มๆไปก่อนเนาะ ส่วนวันที่2ก็จะเล่นทางด้านส่วนขานะครับสำหรับการออกกำลังกายอะไรต่างๆวิธีการออกท่าทางการออกก็คือเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้อีกทีนึงนะผมคลิปนี้ก็จะเป็นแบบดูความเปลี่ยนแปลงในการออกกำลังกายของผมไปก่อนเนาะ วันที่3ก็จะเล่นส่วนหน้าแขนนะครับและท่านผู้ชมเห็นไหมคนที่ดูคลิปเก่าๆของผมน่าจะรู้อยู่เนาะก็คือผมใช้ดัมเบลอันเดิมเลยก็น้ำหนักเท่าเดิมเลยนะผมแม้ว่าจะผ่านมาเป็นระยะเวลา2ปีแล้วนะครับแต่ก็ยังใช้อันเดิมเนาะเดี๋ยวไว้ผมจะหาที่หนักกว่านี้มาอีกนะครับ
I remember everything and how
โอเคครับก็คือผมจะมาถ่ายให้ดูเนาะว่าผมกินอะไรนะครับผมนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นมื้อดึกของผมเห็นไหม จะมีทางด้านไข่ต้ม2ฟองแล้วก็จะเป็นทางด้านน้ำพริกนะครับแล้วก็ผักเนาะ คือทุกวันมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้แหละแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะเพิ่มไข่มานะผมเพิ่มไข่มาสักฟอง2ฟองก็ได้เพื่อแบบ ช่วยเพิ่มโปรตีนทำให้ เนี่ยสร้างกล้ามเนื้อที่ฉีกขาดอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้แหละเนาะสำหรับกินข้าวของผมในมื้อ ค่ำคืนนี้โอเค และผมอยากถ่ายอะไรก็จะเอามาลงอย่างเช่นน้องแมวอันนี้แล้วก็นี้ก็ไปปลูกหญ้าที่สวนหลังบ้านนะครับคืออยากจะทำสนามหญ้าเล็กๆไว้นั่งเล่นนะครับ และวันที่4ก็มีพัสดุมาส่งนะครับผมมันก็คือลูกบาสนั่นเองคือผมได้ทำการสั่งลูกบาสมาเนาะคืออยากจะเล่นบาสนั่นแหละครับก็เป็นลูกบาสมือสองนะผมที่ได้มาราคาถูกมากๆเลย เย็นมาก็มาถอนหญ้าอีกนะครับผมนี่ถอนทีละต้นทีละต้นแบบนี้เลยนะความพยายามนี่คือแบบโอ้โหสุดๆไปเลย แล้วก็ผลที่ได้ออกมาก็คือแบบนี้เลยนะผมไม่มีหญ้าสักต้นแล้วก็ดูวิวหลังบ้านผมนะครับ วันนี้ก็ วันที่เท่าไหร่วะ ที่3หมอก็มาวิ่งนะครับผม เอาบาสมาด้วย ดูทางดิ คือ โคตรเหนื่อย ไม่รู้ว่าเสียงจะได้ ไม่รู้ว่ากล้องจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่า เพราะผมใส่หูฟังเนาะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าไมค์หูฟังมันจะดีหรือเปล่า โอเค ไปต่อครับผม โคตรเหนื่อย และวันที่ 5 ก็จะเล่นทางด้านส่วนอกนะครับผมนี่เลยก็ท่านผู้ชมเห็นไหมว่าห้องของผมแคบๆเองนะครับก็ไม่ใช่อุปสรรคนะผมทำไมผมถึงมาเล่นในห้องแคบๆเหมือนเดิมนะครับก็เพราะว่าที่ผมเคยเล่นเนาะมันมีแบบว่ายุงเยอะมากๆเลยนะผมช่วงนี้ก็เลยขอย้ายมาในห้องก่อนก็แล้วกันเนาะก็ยังออกกำลังกายได้นะผมไม่ใช่อุปสรรคของเราเนาะ
And how careless we could be. And how careless we could be. And how careless we could be.
โอเคครับผมก็คือวันนี้เป็นวันที่ 5 หรือว่าที่ 6 แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็คือวันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับคือผมเพิ่งตื่นเนาะก็เอาเป็นว่าวันนี้เป็นวันพักก็แล้วกัน นี่ครับ กล้ามก็ประมาณนี้แหละ ผอมเนาะ เนี่ยแขนดูเล็กมากนะผม ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้แหละคือวันนี้ไม่มีอะไรนะก็เป็นวันพักแล้วกันเนาะโอเค
And how careless we could be.
และนี่ก็คือผมต้องตักน้ำไปรดหญ้าที่ผมปลูกไว้นะเพราะว่าข้างบนไม่มีน้ำเนาะก็แบบว่าทุลักทุเลมากเลย
Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this
วันที่ 7 ก็จะเล่นท่าทางด้านส่วนขานะครับ
And I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always wanted to play shit. Sit in class, always wondering why I learn the same shit. How the hell am I different if
และนี่ก็โดนลูกบาสกระแทกปากนะผมได้แผลมาเลยเจ็บมาก และวันที่8นะผมก็ได้ไปทำการพัฒนาหมู่บ้านเนาะคือไปตัดพวกหญ้าพวกอะไรนี่แหละครับนี่แล้วก็ถ่ายรูปมา จากนั้นก็แอบไปถ่ายรูปที่เขาทำพิธีอะไรกันอยู่นะผมคือไม่เข้าไปเนาะเอาล่ะครับผมและวันนี้ก็เป็นวันที่ 7 หรือว่าที่ 8 แล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็คือในอาทิตย์นี้หรือว่าสัปดาห์นี้ของคลิปนี้ครับก็คือผมได้ทำการออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจจะไม่ได้ออกหนักมากนะผมก็คือแบบวอร์มๆเนาะกับอาทิตย์แรกสำหรับการออกกำลังกายของผมที่จะทำคลิปแบบเริ่มต้นใหม่นะผมจะถ่ายเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนาะโอเค ก็มาดูกันว่าเนาะว่าร่างกายของผมเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนแล้วก็จะมาบอกเรื่อง ทำไมตัวของผมไม่ใหญ่มากกว่านี้ทำไมแบบดูพัฒนาช้าจังอะไรประมาณนี้นะผมทั้งที่ก็ออกมาจะ2 ปีแล้วนะครับผมแล้วก็จะมาเปรียบเทียบกับเมื่อ2 ปีก่อนที่เคยทำคลิปออกกำลังกายครั้งแรกนะผมโอเคมาเรามาดูร่างกายของผมกันเลย นี่นะผมอันนี้ก็คือจะเป็นร่างกายของผมที่ออกมาทั้งหมดประมาณ8 วันนะครับผมออกแบบไม่ได้หนักมากเนาะก็ลองเปรียบเทียบดูว่า มันต่างกับตอนวันแรกที่เราออกหรือเปล่าก็คืออาจจะไม่มากนะผมเพราะว่าใช้เวลาแค่ประมาณอาทิตย์เองนะผม1 อาทิตย์กว่านิดๆเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการหมุนรอบตัวเลยนะผมแล้วก็จะลองมาเปรียบเทียบกับคลิปออกกำลังกายของผมครั้งแรกเมื่อ2 ปีที่แล้วนะผมอ่ะมาดูกันเลย ปึ๊บประมาณนี้เลย เบ่งกล้ามนะครับผม อ่ะประมาณนี้เนาะแขน หลังแขนนะครับ นี่เลย ก็ จะมีประมาณนี้แหละผมที่เราออกมาเนาะ ก็ผมได้ไปวัดน้ำหนักดูแล้วนะผมตอนนี้น้ำหนักของผมปัจจุบันก็อยู่ที่60นะครับปกติมันจะอยู่ที่61 62นะแต่ว่าลดลงมาผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรน่าจะแบบไม่ได้กินเยอะอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ ไม่ได้จริงจังอะไรมากนะครับผมแล้วก็กลับคำถามว่าทำไมผมออกมา2 ปีแล้วทำไม ยังไม่ดูพัฒนาเยอะเลยหน่อมเนี่ยแขนก็ยังเล็กยังไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะมันก็ถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคนะแบบฟิตๆอะไรประมาณเนี้ยร่างกายก็เท่ากับคนส่วนใหญ่ทั่วๆไปหน่อมนี่ประมาณนี้เลยไม่ได้มีกล้ามอะไรใหญ่กว่าเขาก็แบบแค่ดูว่ามันเห็นชัดขึ้นแล้วก็ฟิตขึ้นนะผม ซึ่งผมก็คิดว่าอันนี้คือผมไม่แน่ใจ 100% นะที่ผมคิดว่าก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับ น้ำหนักนะผมน้ำหนักที่ผมเล่นคือมันเท่ากันเลยตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ผมทำคลิปแรกแล้วก็จนถึงตอนนี้ดัมเบลแล้วก็บาร์เบลอะไรต่างๆก็เท่าเดิมแล้วก็เครื่องออกกำลังกายก็ยังเหมือนเดิมนะผมคือมันไม่ได้พัฒนานะผมเพราะเราเล่นอยู่ที่บ้านเนาะแล้วก็ผมก็ไม่ได้ทำแบบบาร์เบลหรือว่าดัมเบลใหญ่ขึ้นหรือว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวแบบ 100% เลยนะผมก็น่าจะเป็นพวกการกินนะผมคือผมแบบกินปกติไว้ไม่ได้กินอะไรเยอะแยะแล้วก็คือไม่ได้คุมอาหารอะไรต่างๆมันเลยพัฒนาช้านะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะโอเคหลักๆก็จะน่าจะ2ข้อนี่แหละที่ผมคิดว่าร่างกายของผมมันไม่พัฒนาไปไกลมากกว่านี้นะผมซึ่งในอนาคตผมก็คิดว่าผมจะทำให้มันไปไกลกว่านี้อีกนิดนึงนะผมคืออยากจะทำให้แขนใหญ่ขึ้นนิดนึงแล้วก็ตัวใหญ่หน้าอกอ่ะคือที่ผมอยากได้ที่สุดก็คือหน้าอกให้ใหญ่มากกว่านี้นิดนึงนะครับผม โอเคประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นมุมเดียวกับมุมที่ผมเคยถ่ายเมื่อ2 ปีที่แล้วนะผมอาจจะไม่ได้จัดแสงไฟหรือว่าอาจจะดูดำๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคือมันไม่ทันจริงๆนะผมเดี๋ยวมันจะดึกจนเกินไปแล้วนะผมโอเคไปละครับแล้วพบกัน see you